กับสวัสดีครับ สวัสดี พี่น้อง เอฟ ซี เกษตรกรของลานรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทย นะครับทุกท่าน ก่อนอื่นกล่าวทักทายสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี เกษตรกร ผู้ปลูก ข้าวนาข้าวนะครับ ช่วงเดือน พฤษภาคมนะครับ เป็นฤดู ปลูกข้าวนาปีนะครับมื้อนี้วันที่ห้าเป็นวันฉัตรมงคล นะครับเป็นมื้อดีมื้อมงคลผู้ใด เตรียมหว่านข้าวนะครับปรับปรุงดิน ติดต่อขี้ไก่แกบของร้านรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยมาลงก็ได้นะครับ มื้อนี้มาลงอยู่ อำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ด หนึ่งรถกระบะครับ ขี้ไก่แกบหนึ่งร้อยห้าสิบกระสอบขี้ไก่อัดเม็ดไว้รองพื้น เร่งฮวงเร่งหมาก ข้าวสิบกระสอบ นี่แหละครับพื้นที่ปลูกของเพิ่นนะครับ พามาเบิ่งมาชม พูนแล้วครับพี่น้อง ใหญ่ลงให้เพิ่นอยู่สองกล่อง หัวแปลง กับท้ายแปลงเนาะครับพี่น้อง สามกระสอบหนึ่งร้อยบาทพร้อมส่งนะครับขั้นต่ำสองร้อยกระสอบ นะครับ อ่าหรือว่ารถหนึ่งประมาณ เจ็ดพัน บาท หนึ่งรถ เจ็ดพัน บาท หกพันห้าร้อย เจ็ดพัน สามพัน ก็แล้วแต่ระยะทางพื้นที่ เขตจัดส่งอำเภอจังหวัดนะครับ อ่ะพี่น้องท่านใดอยากได้ก็สนใจติดต่อกันเข้ามาสอบถามกันเข้ามาได้พูดคุยกันเข้ามาบ่ซื้อบ่ว่าครับสอบถามราคากันได้ นะครับถืออกถือใจ จังตกลงซื้อขายเก็บเงินปลายทางบ่มีมัดจำนะครับพี่น้อง หรือว่าผู้ใด มีความต้องการที่ ใส่ปุ๋ยขี้ไก่แกบนี่จำนวนปริมาณหลายนะครับ คันผู้ละเป็น หนึ่งพัน กระสอบเป็นพ่วงเป็นสิบล้อเป็นพ่วงก็ โทรมาสอบถามราคาเบิ่งครับราคาส่งก็ต่างหากนะครับหน้าฟาร์มก็ต่างหาก ราคารวมส่งก็ต่างหาก ช่วงนี้ราคาปุ๋ยขี้ไก่แกบก็ รู้สึกว่า ราคาสิขยับลงแล้วครับบาทหนึ่งนะครับพี่น้อง ของผมปกติส่งเขตภาคอีสานก็ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่เนาะนะครับประมาณนี้ นะครับตอนนี้ก็ลงแล้วบาทหนึ่ง นะ รองพื้น ปรับปรุงดินนะครับด้วยปุ๋ยขี้ไก่แกบ ก่อนปลูกข้าวหว่านข้าว นะครับ อัตราการใส่กันไร่ละ ประมาณ ยี่สิบ สามสิบ กระสอบ ประมาณนี้ยี่สิบกระสอบครับ อ่ะ พี่น้องท่านใดที่สนใจนะครับติดต่อกันเข้ามาได้ครับสอบถามกันเข้ามาได้ที่เบอร์โทรนะครับศูนย์ เก้า เจ็ด สาม สอง ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ห้านะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด สาม สอง ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า ฝากไว้กันแล้วกันครับปุ๋ยขี้ไก่แกบรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยจะส่งทั่วไทยนะครับทุกทิศทั่วไทยนะครับขั้นต่ำเริ่มต้นตั้งแต่สองร้อยกระสอบนะครับเก็บเงินปลายทางบ่มีมัดจำนะครับ สินค้าจัดส่งได้เลยภายในหนึ่งถึงสองวันนะครับ อ่า พี่น้องท่านใดก็ฝากไว้กันแล้วกันครับอ่าหรือว่าทักเข้ามาสอบถามทั้งเพจทั้งข้อความก็ได้ครับอ่าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ